บอสโจถึงกับสตัน ไม่คิดว่าจะมีผู้ศรัทธาในหนังคายอ้อไปหนักขนาดนี้ ไปหนักเรื่องอีหยังนั้นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิง สู้ขู่สู้คนนะครับเด้อ มาพอมาพบกันทางช่องไทยซีเกตชาแนล มื้อนี้คิวกันคิวงานครับ มาเว้าเรื่องคิวกันคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เล่นอยู่ที่บ้านหนองหิน ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มื้อคืนกะขอนแก่นครับ อำเภอบ้านไผ่ มื้อนี้กะขอนแก่น ทั้งวงหนึ่งวงสองครับ ที่ขอนแก่น มาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวของอาเซีย ผู้ใจปั้มใจสปอร์ต สิเหมาหนังคายอ้อไปแบบจุกๆ เฮ็ดให้บอสโจต้องอึ้งสตันไปสักพักหนึ่ง เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่มื้อวานเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิได้เห็นว่าบ่กี่ชั่วโมง มื้อวานนี้บอสโจเพิ่นได้ออกมาโพสต์ ออกมาโพสต์จั่งใด ป๊าด สิมีคนเหมาหนังคายอ้อในงบหนึ่งล้านบาท พี่น้องใจ พี่น้องคิดว่าอาเซียนี่คือสิร่ำรวย และใจบุญใจกุศลอย่างหนัก เพิ่นได้โพสต์เขียนข้อความ อ่า ทางตอบโต้กันเนาะ ถ้าผมเหมาบัตรอ้ายร้อยเทื่อ อ้ายให้จีบ เพิ่นสิว่าเอื้อยอุ๋งอิ๋งอะล่ะ อุ๋งอิ๋งบ่ล่ะ บอสโจก็พิมพ์ตอบไปเด้ สามแสนห้าพุ่นเด้ เอาแล้วแต่อ้ายตัว เหมาหนังคายอ้อสา อ่า รอบละสามหมื่นห้าพุ่นเด้หำ ถ้าอ้ายให้จีบผมก็กล้าเหมาเอาติร้อยเทื่ออะ บอสโจพิมพ์ตอบครับ คือสิใจแท้ กล้าฮอดเหมาหนังคายอ้อ ห้วย เป็นหยังสิบ่กล้าละอ้าย ร้อยรอบมันน้อยไปหำน้อย ถ้ามึงสิมาจีบลูกกู ร้อยรอบน้อยไป จักรอบเอาจังซี่ มีงบให้ล้านหนึ่ง คือหยังงบล้านหนึ่ง สิซื้อให้ล้านหนึ่งเนาะ สิซื้อให้ล้านหนึ่ง เหมาหนังคายอ้อ นี่ติ บักหำน้อย ครับ บอสโจพิมพ์ตอบโต้ปาด ปาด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  คือหลายปาดแต่พี่น้อง สตันครับ อะไรอีก อีหลีติ ผมบ่ได้เว้าเล่นตัว สุดท้ายครับ อย่าโพสต์ ได้อ้าย เดี๋ยวพอผมสิพ้อ ผมสิตี <laughs> สุดท้ายครับ สุดท้ายตกมาในลูกบอกว่าอย่าไปโพสต์เด้อ เดี๋ยวพอผมสิฮู้ เดี๋ยวผมสิถูกตี อิหยังประมาณนี้ครับ นั่นคือเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่มีความหักความแพง ไอ้ต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ทักมาจีบตั้งหลายมือแล้วตามที่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งตามแพลตฟอร์มของทางด้านบอสโจเนาะ ก็ถือว่าบอสโจนี่เพิ่นคุยได้กับทุกคนครับ คุยได้กับทุกคน สร้างความอบอุ่นให้กับทุกคนครับ บ่ได้ถือเนื้อบ่ถือตัว ก็เฮ็ดให้บักหำน้อยนี่ หนุ่มน้อยนี่ถ้าเขาไปเบิ่งในโปรไฟล์ก็ ก็ยังเด็กน้อยอยู่ว่าซั่นเถาะ ก็เอิ้นเอื้อย เอิ้นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งว่าเอื้อยก็สิน้อยล่ะเนาะพี่น้อง แต่ด้วยความฮักความแพง หรือว่าพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควร ก็เลยให้มาคอมเมนต์แบบนี้ มาคอมเมนต์ มาเว้าเล่นเว้าหัวแบบนี้ นั่นมันก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอ่อ ก็สิเป็นเรื่องราวให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ พอเบิ่งแล้วหลายคนก็หัวเราะ พอเบิ่งแล้วหลายคนก็มีรอยยิ้ม บ่ได้เครียด ผู้ใดเครียดก็ถือว่าผู้นั้นน่ะจริงจัง จริง จริงจังครับ ซีเรียส คือบ่ปล่อยวางกับสิ่งเหล่านี้ได้ คำเว้าแต่ละคำครับ ของเด็กน้อยผู้นี้พิมพ์มานี่ คือกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ สุดท้ายเป็นเด็กน้อยคือเก่าครับ ด้วยความย้านพ่อ บ่ให้บอสโจเอาออกมาโพสต์ เที่ยวก่อนขอเวลาสองนาที แม่นบ่ครับพี่น้อง ที่ทักมาจีบอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทางด้านแม่หน่อยก็ยังได้มาคอมเมนต์ ยังได้เอาไปแชร์ต่อ นั่นคือเรื่องเล่าในแต่ละมื้อแต่ละเว้น ทางครอบครัวแม่หน่อย ทางครอบครัว ทางบอสโจนี่สิถือครับ สิถือพวกป่วน มา มาแอบแฝง มาสร้างเรื่องราวมาสร้างสตอรี่ ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่ง พอได้คลายเครียด ก็มีหลากหลายเรื่องราวครับที่มันประเดประดังเข้ามาตั้งแต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ดัง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีชื่อเสียง มีหลากหลายเรื่องราว ที่ทางด้านครอบครัวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ถือกหยังครับถือกเว้าฮอดเว้าหา นั่นก็เป็นเรื่องเล่าที่ ที่ คนดัง อย่างอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครอบครัวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บอสโจ เองนี่ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ กับสิ่งเหล่านี้ มันมีคนฮักมันก็ต้องมีคน คนซัง เพราะในไอ้ในการที่เป็นคนดัง มันก็บ่เสมอไปครับ ที่จะมีคนฮักเฮาตลอดเนาะ สิมีคนฮักเฮาเบิดเนี่ยมันบ่แม่น มันบ่มีครับ ทุกคนมีคนรักย่อมมีคนเกลียด ทุกคนต้องถูกนินทา นั่นคือเรื่องราวที่ทางบอสโจเพิ่นได้เอามาเว้าอย่าลืมครับพี่น้องไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่บ้านหนองหินตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในค่ำคืนนี้ หลังจากมื้อวานได้กลับงานหนักสองงานซ้อน มื้อนี้ก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่ พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน สบายดีครับผม